สวัสดีครับ คลิปนี้ก็สีผ้ามาเมืองเพนียดต่อนกครับผมอีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งบ่ได้ใส่งานแล้วครับ อ่าเป็นเพนียดเก่าครับ ซึ่งนี่ตัวนี้จะเป็นเพนียดสองชานครับพี่น้องอ่าเพิ่งผมสั่งซื้อมาทางอินเทอร์เน็ตครับโดนแล้วครับ ตอนนี้เขาเขาสนิมเรียบร้อยครับ เพราะว่าเลิกต่อนกไปโดนแล้วครับ เนี่ยครับก็เลยสิเอามา อ่า บอกว่ากลไกการทำงานมันเป็นยังไงครับ ซึ่งสำหรับมือใหม่ที่จะเฮ็ดเพนียดอยู่แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ครับ เนี่ยครับ สนิมก็คือบ่ต้องไปสนใจครับมึงแค่กลไกแล้วก็ วิธีการทำงานมันครับ อ่าเนี่ยประมาณนี้ครับ ซึ่งตอนนี้กระจกแตกไปแล้วครับ ปกติจะมีกระจกอยู่ตรงกลางครับพี่น้อง เนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวเฮามาเมืองรายละเอียดของตัวเพนียดตัวนี้กันครับ อ่า ตัวนี้ก็โอเคครับ เริ่มจากสปริงครับ อ่า สปริงตัวนี้ครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเพนียดสองชานครับ จะมี สปริงอยู่สี่ตัวครับพี่น้อง ซึ่ง ถ้าเป็นมือใหม่บ่ฮู้ว่าจะหาซื้อสปริง แนวใดซื้อสปริงอยู่หม่องใดก็ ซึ่งสปริงตัวนี้ก็คือเป็นสสปริงของ กับดักหนูครับ ที่ผมสังเกตเมืองครับ ซึ่งผมซื้อมาแล้วผมสังเกตเมืองตัวนี้เป็นสปริงอ่ากับดักหนูครับเนี่ยครับ ซึ่งเราสามารถ ซื้อได้ครับผมตามร้าน อุปกรณ์ทางการเกษตรครับ ซึ่งจะมีขายครับพวกกับดักหนูพวกอิหยังเนี่ยครับ ซึ่งจะเป็นแนวนี้ครับกับดักหนูครับผมเนี่ยครับ เนี่ยครับอ่าโอเค เนี่ยครับสปริงครับจะเป็นแนวนี้ครับกับกับดักหนูครับเฮาซื้อมาปุ๊บมันจะมีคู่หนึ่งกันเนาะครับเนี่ยครับ เฮาสามารถตัดตรงกลางแล้วก็สามารถใส่ได้ อ่า สองอันครับผมใส่ได้ข้างหนึ่งพอดีครับ ซึ่งเพนียดตัวนี้เป็นเพนียดสอง สองชานก็คือ เฮาก็สามารถที่จะซื้อมาสองตัวครับผม แล้วก็เฮาก็ตัดออกแล้วก็สามารถใส่ได้เลยครับคู่หนึ่งครับ ซึ่งตัวหนึ่งก็ประมาณ บ่กี่บาทครับ กับดักหนูครับ ง่ายสุดก็คือตัวนี้แหละครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้เลยครับ โอเคนะครับ สำหรับสปริงเรียบร้อยแล้วนะครับ หาได้ตามร้านอุปกรณ์ทางการเกษตรทั่วไปครับ สรุปแล้วสปริงครับใช้สปริงกับดักหนูครับ ตัวนี้ครับ ส่วนต่อมาคือจะเป็นตัวเหล็กข้างล่างเหล็กฐานครับผม ตัวนี้ถ้าจากเพนียดตัวนี้เขาจะใส่เป็นอ่าเหล็กแบนธรรมดานี่นะครับเหล็กแผ่นธรรมดานี่ครับความหนาจะประมาณสองมิลนะครับ ประมาณนี้ครับ ความหนาประมาณสองมิลครับ เขาก็มาตัดธรรมดาครับ แล้วก็ ใส่กันออกธรรมดาเฮาเลยครับ แต่ว่าตัวนี้ปกติ ที่ซื้อมาใหม่ๆมันจะเป็นสีดำครับ สีดำแล้วก็ทาสีดำมาพร้อมครับ แต่ว่าตัวนี้มันเข้าสนิมแล้วครับ อ่ะนี่ครับเหล็กก็ประมาณนี้ครับ นะครับ อันนี้เหล็กฐานนะครับเหล็กฐานครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว อ่า ชานครับผมชานเพนียดครับมันจะมีเหล็กแกนกลางครับผมเหล็กแกนกลางจะเป็นเหล็กสี่เหลี่ยมครับผม เนี่ยครับเหล็กแกนกลางตรงนี้ครับจะเป็นเหล็กสี่เหลี่ยมครับ ประมาณนี้แหละครับบ่ใหญ่บ่น้อยครับ อันนี้ผมก็บ่แน่ใจว่าประมาณเท่าใดครับผมขนาดเท่าใด เนี่ยครับ ครับต่อมาก็ สิเป็นตัวล็อกครับพี่น้องเวลาที่ไปต่อนกเขาสามารถพับขึ้นพับลงได้ครับ ซึ่งตัวนี้เขาจะใส่เหล็กครับผมเหล็ก กลมครับผมเนี่ยครับประมาณนี้ครับเหล็กกลมครับสองตัวครับพี่น้อง มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวน้อยตัวหนึ่งครับตัวใหญ่เอาไว้ข้างนอกครับตัวน้อยก็คือเป็นออก ออกแล้วก็ ออกกับแกนกลางครับ แล้วก็ซุบเข้าไปครับ แล้วก็มาออกติดกับกับตัว เหล็กตัวนี้เลยครับเหล็กฐานครับเนี่ยครับ ซึ่งมันก็สามารถหมุนขึ้นหมุนลงได้ครับแล้วก็ จะมีตัวล็อกตัวหนึ่งครับนี่ครับ ตัวล็อกกันป้องกันเวลาเข้าจะเก็บเพนียดป้องกันมันพับลงครับ เวลาเข้าไปต่อก็ สามารถที่จะดึงขึ้นครับผมดึงดึงตัวเหล็กตัวนี้ขึ้นได้เลยครับ เนี่ยครับอ่าแล้วก็สามารถที่จะ พับลงมาได้เลยครับ อ่ะนี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับซึ่งมันเป็นเหล็กที่สามารถหมุนขึ้นหมุนลงได้ครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับหมุนขึ้นหมุนลงได้ครับ อ่ะแล้วก็มีตัวล็อกครับ อ่า สำหรับกลไกข้างในโอเคเดี๋ยวผมจะล่อง กลางออกเลยครับสองละเอียดเลยครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ล็อกเข้าไปครับ นี่ก็ปลดได้ครับ อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวผมเอากล้องลงมาถ่ายมันก่อนครับก่อนผมสิดักครับ โอเคครับ อ่ากางออกมาเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับสองชั้นครับ เป็นแนวนี้เลยครับจะมีอ่า ตัวล็อกครับอยู่ตรงนี้ครับตัวล็อกก็คือกัน กันมันเวลาที่เขา ดึงเพนียดขึ้นมาเนี่ยกันนี่มันดีดกลับครับเนี่ยครับ ตรงนี้ครับแล้วก็ ปกติมันเป็นเหล็กแนวนี้ครับ <coughs> เจาะหู้ครับ แล้วก็พับขึ้นมาได้เวลาเขาลงมาปุ๊บมันก็สิเป็นหู้อยู่ตรงนี้พอดีครับเนี่ยครับ เป็นหู้อยู่ตรงนี้ครับแล้วก็เขาก็สอดเหล็กนี้ใส่เข้าไปครับ นี่มันก็จะอยู่แนวนี้ครับเวลามันก็บ่ขึ้นครับ เนี่ยครับ ด้านปลายครับพี่น้อง ปลายนี่เวลามันดีดลงมามันก็สิมีตัวเหล็กง่อยๆตัวหนึ่งครับเนี่ยครับ แนวนี้เลยครับ สำหรับผู้ที่สนใจจะไปเฮ็ดไว้ใช้งานครับ เนี่ยครับ ซึ่งเขาดัดเหล็กงอๆแล้วก็ เจาะหูตรงนี้ครับแล้วก็แทงลงไปแล้วออกเสียมข้างล่างครับ ออกเสียมของไตเล็กแกนกลางครับ อ่าสองข้างนี้เฮ็ดคือกันครับไม่ได้แตกต่างกันครับสองข้างนี้ครับ ส่วนข้างด้านบนนี่เนี่ยครับประมาณนี้ครับ ไว้ใส่กระจกครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ไว้ใส่กระจกครับตัวนี้รองรับกระจกครับ ฝังนี่ครับ กระจกหน้าหลังครับเพราะว่ามันเป็นสองชั้นครับ ครับตรงนี้ก็เป็นกระจกหน้าหลังด้านบนก็เป็น ตัวนี้เลยครับริมมันครับ นี่ครับริมมันครับตัวนี้ครับ โอเคครับต่อไปเดี๋ยวผมก็สีมาดักให้เมืองครับสีมาทดลองดักให้เมืองครับเนี่ยครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขานี้ก่อนครับ ดักนะครับ อ่ะมาถอดออกมาครับผม อ่ามันก็จะมีเชือกอยู่ตัวหนึ่งครับ โอเคเนี่ยครับ อ่ะมองเห็นอ่ะ เดี๋ยวนะครับ อ่าเนี่ยครับ ครับผมดักเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมึง ใกล้ๆครับโอเคนะเดี๋ยวแป๊บนึงครับต่อเลยครับอ่า ตอนนี้คือดักมาเรียบร้อยแล้วครับสองทางครับ ขึ้นไว้สองทางครับตามรูปเลยครับ มาสังเกต สังเกตตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นฐานอ่า เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ ตรงนี้ครับจะเป็นฐานเหยียบครับระหว่างนี้มาถึงนี่ครับ ฐานเหยียบเวลานกเดินเข้ามาครับ จะเห็นว่าเขา อ่าใส่ไม้เป็นแบนตัวหนึ่งครับตรงนี้ครับไม้เป็นแบนตัวหนึ่งแล้วก็ ปลายมันเนี่ยเขาจะยึดลวดครับผมเจาะเจาะตกขั้นด้านปลายครับอันนี้คือด้านข้างในครับอันนี้ด้านปลายเพนียดครับ เขาจะเจาะยึดเข่าข้านตัวนี้เลยครับนั่นคือเจาะใหม่ตัวนี้ตัวนี้ครับ ส่วนตรงนี้ก็เขาอ่ะจะเจาะ ไม้เหยียบนะครับเป็นหู้น้อยๆครับแล้วก็ใส่เชือกนะครับผูกเป็นปมครับโยงขึ้นมาครับ โยงขึ้นมาใส่สลักตัวที่นี่ครับ สลักที่มา จากข้านตัวนี้ครับ เวลานก มาเหยียบตัวนี้ปุ๊บ เชือกตรงด้านปลายนี่ครับเชือกตรงนี้ครับมันก็สิมาดึงสลักตรงนี้ครับ ดึงกระบอกตรงนี้ลงมาครับ ตรงนี้มันก็สิรุดครับตรงนี้มันก็สิรุดครับ มันก็เฮ็ดให้ อ่า เพนียดนี่ครับตัวนี้ครับพับลงมาครับ พับลงมาแล้วก็มาล็อกกับตัวนี้ครับนี่ครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับกลไกมีแค่นี้ครับ กลไกมีแค่นี้ครับ ซึ่ง อ่าตรงนี้เขาก็ใช้ ด้ามปากกาครับผมปากกาธรรมดาเนี่ยนะครับมาตัดครับเนี่ยครับ อ่ามันก็จะเป็นหูอยู่ตรงกลางนี่ครับเป็นแนวนี้เลยครับด้านปลายมันเขาก็ อ่าด้านปลายมันเขาก็ผูกเชือกนะครับผูกเชือก มาแนวนี้เลยครับ นี่ครับมาใส่กับปลายตัวนี้ครับนกเหยียบตัวนี้ปุ๊บ อันนี้รุดลงมาครับตัวนี้ก็จะรุดครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมึงครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเคครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะลองมึงครับ อ่าใส่ไฟแช็กครับสมมุติเป็นนกครับ อ่ามันก็สิมาอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมโยนใส่ตรงนี้นะครับนะ โอเคครับผมโยนกัน เนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะลันลงมาพอลันลงมาปุ๊บตรงนี้มันสิล็อกพอดีเลยครับ ไม่สามารถรุดได้เลยครับ นะครับตรงนี้มันล็อกครับเนี่ยมันสามารถรุดได้เลย เนี่ยครับ ล็อกสนิทครับ กลไกมีแค่นี้แหละครับไม่มีอย่างไรครับเวลา เฮาเลิกใส่งาน ครับ ถอดสลักตัวนี้ออกครับพับขึ้นครับ เสร็จแล้วก็สลักตัวเก้านี่แหละครับเสียบเผาหู้เลยครับ เนี่ยครับเพื่อวิธีเก็บครับ เนี่ยครับเป็นแนวนี้ครับ ทางนี้ก็คือกันครับ ทางนี้คือกันครับ อ่าเอาก็ถอดเลยครับ ถอดสลักแล้วก็ พับครับ โอเคพับแล้วเขาก็ อันนี้เสียบใส่เลยครับ พับแล้วเขาก็เอาอันนี้เสียบใส่เลยครับ มีแค่นี้ครับ จบแล้วครับ เดี๋ยว ท้ายคลิปเดี๋ยวอาจจะ ลงคลิปตัวอย่างที่ไปต่อให้เมืองครับพี่น้องต่อแล้วก็ปล่อยครับเป็นแนวทางครับสำหรับ ผู้ที่คิดจะเฮ็ดเพนียดไว้ใช้งานเองครับ แค่รับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้แหละครับ ติดตามกันใหม่คลิปหน้าครับว่าสิมีกับดักนกตัวใดมาให้เมืองครับโอเคครับขอบคุณครับ